พริกเผานะครับพริกเผา
อืม
นี่ก็ผัก โหระพาถั่วงอกสลัดนะฮะถั่วนะครับผม นี่ก็เครื่องปรุง นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอด
อืม
อร่อยนะฮะกะปิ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 
อืม
อืมนี่พี่น้องบรรยากาศ
อืมแม่น
บรรยากาศบ้านเราเด้อ บรรยากาศในร้านอาหารเออในร้านก๋วยเตี๋ยว ดอกไม้งามๆ พี่นายเห็นแตหัวครับ นี่ครับจะกินกับครอบครัว เบิ่งดอกไม้ โอ้แดดครับพี่น้อง ดอกไม้งามบ่ สวยสวยสวย บรรยากาศในร้านนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
เปิดเสียงยัง
เสียงละ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยว หมูน้ำตก
ใช่
ที่มุกดาหารนะจ๊ะ ใส่พริกไปก่อนใส่หน่อยนึงจะกินพริกสดกับพี่น้องบ่พริกสดกี แซ่บๆอร่อยแน่นอน
แซ่บๆจ้า
นี่อะไรอ่ะ
ซอสบ่
อุ้ยน้ำปลา น้ำปลาอุ้ยใช่น้ำปลาหรือเปล่า ขอน้ำตาลหน่อย
อ่านดูละ
ขอน้ำตาลหน่อยช้อนหนึ่ง มาพี่น้อง กินอยู่ร้านครับผม อยู่ร้านแถวบ้านพี่น้าด้วยครับ
ยานาตาสอนจ้า
พี่น้าย่วงขางครับผมแต่ว่าเราบ่เข้ากล้อง
<laughs> เราหนาสดเกิน
หน้าสดเกิน
อืม
ถั่วงอกก็มี
แล้วหนาสดเกิน
ผักเราก็มีถั่วงอกฮะถั่วงอกโหระพา สลัดนะจ๊ะถ้าสลัด กินแบบบ้านๆนี่แหละสิ่งที่LuiNeeต้องการ ก็ต้องปรุงพริกครับเพราะว่า กินกับพริกสด ย่างพริกสด แซ่บๆคำใหญ่ๆโอโอ
น้ำพริกปลาบ่อันนั้นบ่น้ำส้มเฮาเด้น้ำส้มเฮาไปใส่
ใช่แล้ว ฮะน้ำส้มบะหมี่แมนอยู่ขาดน้ำส้ม
น้ำส้มบ่มีเออ
เอาน้ำส้มกันพี่น้อง
น้ำส้มเด้อ แซ่บน้ำส้ม ควรพอดีพอดีบ่ต้องบ่ต้องส้มหลาย เออน้ำส้มใส่ก็แซ่บ
มาแล้วจ้าน้ำส้มจ้ะ
น้ำส้มใส่ก็แซ่บแล้วล่ะบ่บ่ต้องปรุงเลย
อร่อยนะฮะ
อืมน้ำส้มใส่ก็อร่อยแล้ว
ใช้จักสองช้อน <coughs>
อืมน้ำลายไหล
คิดฮอด เอฟ ซี เด้อครับเด้อมาเที่ยวไทย ลงคลิปอยู่ครับแต่ว่าอาจจะไม่เต็มที่สักเท่าไหร่
โอ้น้ำส้มประเทศเข้มข้นจ้ะ ประเทศน้ำส้มเข้มข้น
อร่อย ทำยังไงเลยพี่น้อง เตรียมผักเลย ยังไม่ได้ถ่ายรูป <coughs> เตรียมพักไว้
อืมแซ่บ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  อืม อืมเส้นเหนียว เส้นอร่อยมาก
อืม
เส้นอร่อยมาก
ฟินมาก
อืม
อืมกลางมัน
เอาอันนี้ก้างเขาชอบ
อืม
เส้นเส้นอร่อยมากเลย
อืม
เส้นเหนียว
คุยกับกะปิพี่น้อง
อืม
จัดไปครับ
อืมยกถ้วยเป็นเพิ่นเบิ่งข้างๆ เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะเออนั่นล่ะ
เผ็ด แก้มแดง
แต่ล่อนเที่ยวสู้มือ
หน้าดำเลยนะ
ตั้งแต่มาบ่ทันได้หยุด เที่ยวจริงๆ อืม
ลูกโดดพี่น้องเผ็ดเผ็ดเผ็ด
อยากกินใบแมงลัก
อืม
ใบแมงลักสด
ว้ายคนเผ็ด หน้าดำไป
เขาใช้น้อยเดียวเขาไม่ใช้หลาย
เผ็ดได้พี่น้องเอ้ยพริก
หนัง
เผ็ด
บ่เผ็ดแล้วขอยแซ่บ ข่อยหิวข้าวบ่แม่นหยังดอก
อืมส่งด้วย
อืมอืม
ได้
อืมอืม นี่ยัง
ได้จ้ะได้จ้ะ
ถ้ามีแล้วแม่เอาไปส่งนะ
มาบ้านน้ำหนักขึ้นพี่น้อง เรียกว่าการกิน
แม่นพากันหน้าบวมเบิด
อ้วน ลูกชิ้นหมูบ่
อืมนั่น
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือมุกดาหารอำเภอหนองสูง
ป้า
แซ่บแซ่บ
ผัดกะเพราเสิร์ฟหมดทุกอย่างที่บอกหูลูกก็ได้ โอ้
เผ็ดบ่พี่
ตัวอะไรไม่ใส่เพื่อกระดูกข้าวเปล่า
แต่เส้นข้าวเหนียวอร่อย เส้นพอดีกินเลย
นี่เอาถั่วงอกเหรอ
อืม ในนี้ก็มีผักผักบุ้ง
ต้องกินแบบนี้พี่น้อง
อืม
น้ำมูกไหล
น้ำเพชรหน้าแดงเมื่อไหร่เท่า น้ำเพชรหน้าแดงเบิด
เลิก เอฟ ซี ทำได้หมด กระดาษก็ด้วยพี่น้อง
อืม
ประเภทเดอร์
เขาก็สูเด้อเพชร
ซุ่มอยากไหม
อืม อร่อย แซ่บแซ่บแซ่บกินแล้ว
เผ็ด ลูกชิ้นพี่น้อง แกงมดแดงปะ
หืมแก้มแดงเผ็ดเด้อพันเผ็ดเด้อ พอแล้วล่ะพี่ผมจะกินหลาย มันเผ็ด อากาศก็ร้อนๆอืม
ว่าบ่ได้พี่น้องเผ็ดอะไร
เนี่ยไปรษณีย์
อันนี้ทำไมไม่แกะ
ไปรษณีย์ตรงนี้เหรอ
หืม
เลี้ยวตรงนี้ก็เป็นไปรษณีย์
เหรอ
เมื่อก่อนมันตาเขาเรียนตรงนี้
เหรอ
อืม น่ะตรงที่มันตาเรียนโรงเรียนไอ้ตึกขาวๆอ่ะ
มันบอก
อืมตึกขาวๆเนี่ยไปรษณีย์ก็อยู่ตรงนั้นเอง เลี้ยวไปตรงนี้ก็ใช่แล้ว มาส่งมันตาบ่อย
แดดร้อนครับพี่น้อง
ๆอืม
น้ำมันเช้าหนาวน้ำมันแลงหนาว น้ำมันสวยร้อน
กลางวันร้อนมาก
สลัดไม่เอาเหรอ
หืม อ่ะ
ผักเลยพี่น้องนี่พริกเผา เดี๋ยวไปหนองคายพาไปกิน แหนมเนือง
อืม
ขึ้นชื่อหนองคายนะ แหนมเนือง
ใช่
พอแล้วมั้ง
เก้านาที
หึ
เก้านาที
แค่ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆครับพี่น้อง
อืม
นี่กะปิ
แซ่บน้ำ
พริกกี แซ่บครับ
ครบเครื่องแล้วมีค่ะมี มีผักอีกจานหนึ่งให้ด้วย
ถูกใจถูกใจLuiNee Channel หมดแล้วครับนี่จะนำ แก้มแดงเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ช่องLuiNee Channel ด้วยนะ เพชรคอยเพชรคอยจะไปก่อน กินอีก ไม่ได้กินอีกลูก โอเคละ
อืม
ปิดละ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Love you.